สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่รายการข่าวเด่นประเด็นดังโดยคุณต้อยแอคเนอร์นะคะ ช่วงเช้าเหมือนเดิมค่ะ วันนี้อยู่กับเชเอมด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะที่เราจะมาอัปเดตในเรื่องของข่าวกันนะคะ แต่ว่าที่สำคัญเลยวันนี้ เรามีแขกรับเชิญคนสำคัญจะเป็นใครคุณผู้ชมต้องรอติดตามนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องขอต้อนรับอีกหนึ่งบุคคลสำคัญของเราค่ะ ก็คือพี่ต้อยแอคเนอร์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊เอม
ค่ะนี่เลยค่ะ
ครับ
วันนี้เป็นยังไงคะบอกว่าจะมีแขกคนสำคัญมาในรายการ
อ่า ไม่คืออย่างนี้เจ๊เอมก็คือตอนนี้นะกำลังอยู่ในช่วงเราได้สิทธิ์เลือกตั้งหลังจากที่เราไม่ได้เลือกตั้งมา
ค่ะ ค่ะ อืม
7-8 ปี
ค่ะ
ยังยาวนานที่เราไม่ได้เลือกตั้งแล้วทีนี้มันก็จะมีดารานักแสดงเนี่ยเข้ามาสู่ในวงการ
การเมือง
การเมืองเยอะ
ค่ะ
นะฮะวันนี้ผมก็เลยเชิญมานะฮะ
อืม
คุณหาญหิมะทองคำครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
อ่า
ต้อนรับก่อนเลยนะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหาญครับสวัสดีครับ
คะ
โอ้โห
<laughs> รูปหล่อเหมือนเดิม
ไม่ได้เจอ ยังไงห่างหายไปกี่ปี
โอ้ผมตอนผมเป็นดาราเนี่ยผมก็เล่นอยู่ประมาณ10 ปีนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เออ
เข้าการเมืองตั้งแต่ปี45
โอ้โห
อืม
45ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือวงการบันเทิงก็ไม่ได้เข้ามาค่ะ
ไม่ได้เล่นเลยฮะตั้งแต่เป็นนักการเมืองเนี่ยมันไม่มีเวลาฮะคือเราก็ต้องให้ชัดเจนกับพี่น้องประชาชนนะ
อืม
ค่ะ
ว่าเราเลือกสายการเมืองก็คือเป็นอีกอาชีพหลักหนึ่ง
เออเออ
นะครับเราจะไปแบบจริงๆแล้วกฎหมายไม่ได้ห้ามนะฮะเป็น
ไม่ได้ห้าม
ค่ะ
นักการเมืองก็ยังเล่นละครได้
นักแสดงได้
อืม
เล่นอะไรได้แต่เราตัดสินใจแล้ว
ไม่นี่เขาชัดเจนอันนี้เขาชัดเจน
เราก็เลยหยุดเราก็เลยหยุดครับ
ค่ะ
ว่าเราก็โอ้โหเราก็เจอกันมานานนะ20 กว่าปีเออ17
ครับใช่ใช่
ปีที่อยู่ในวงการการเมือง พี่อยู่กี่พรรคมาละ
ผมอยู่มาพรรคเดียวไม่เคยย้ายพรรคไปไหน
อ๋อเหรอเหรอ
<laughs> ไม่เคยย้ายพรรคเลยครับเพิ่งจะมาเลือกตั้งครั้งนี้
ค่ะ
อ่ะครั้งแรกอยู่พรรคอะไร
นะครับ ครั้งแรกอยู่พรรคไทยรักไทยครับ
เออไทยรักไทยอ๋อสมัยก่อนมันไทยรักไทย
ไทยรักไทย แล้วก็มาพลังประชาชน
เออ
อืม
แล้วก็มาเพื่อไทย
มา เออไทย
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นพรรคเดียวกัน
เอ้า พรรคเดียวกัน
อ่า
พรรคเดียวกันครับ
แล้วตอนนี้ย้ายมาอยู่พรรคอะไร
ตอนนี้ผมมาอยู่พรรคชาติไทยพัฒนาครับ
โอ้โห เออแล้วทำไมถึงย้ายอย่างเงี้ย
คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะฮะในพรรคผมได้ก่อนที่ผมจะออกเนี่ยได้ลาผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านหมดแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับได้โทรไปเราก็ออกมา แบบจากกันด้วยดีนะครับ
ครับ
อืม
ว่าอย่างนั้นแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนก็ให้กำลังใจนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะเขาเห็นว่าอนาคตของผมเนี่ยคงจะเติบโตทางการเมืองได้อีกเยอะ
ค่ะ
นะครับแล้วพอมาอยู่พรรคชาติไทยพัฒนาซึ่งก็เป็นพรรคที่ไม่ทะเลาะกับใคร
อืม
อืม
นะครับเป็นพรรคที่ยิ้มแย้มแจ่มใสน่ารัก
ค่ะ
ว่าอย่างเงี้ยนะครับไม่เข้าข้างใครไม่อะไรเพราะฉะนั้นไปตรงเนี้ยมันมองเห็นอนาคตที่ดีกว่า
อืม ไม่จริงๆนะเจเอมก็พี่มีความรู้สึกอย่างนี้นะผมอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคใดๆหรือว่าอะไรต่างๆนะ
ค่ะ ค่ะ
ในความรู้สึกของผมนะอย่างพรรคใหญ่ๆอ่ะพรรคที่ตอนนี้มันต่อสู้ขัดแย้งกันอย่าลืมนะบ้านเมืองของเราเนี่ยนะ ที่ขัดแย้งที่มันมีความอะไรมาจากพรรคใหญ่นะ
อืม
ค่ะ
มาจากพรรคใหญ่คือเคลียร์ผลประโยชน์กันไม่ลงตัวไง
อืม
ที่ต้องมาเพื่อไม่อยากให้พรรคนี้มาเพื่ออีกพรรคนี้ก็ มันมีพวกไงพวก
ค่ะ
อืม
นี้มีสมาชิกมันก็เกิดการอย่างเงี้ยขัดแย้ง
อา
อืม
ผมเลยว่าโอเคพรรคชาติไทยเนี่ยก็เก่าแก่นะรองอันดับสองนะรองจากประชาธิปัตย์นะ
ค่ะ
อืม
เก่าแก่มากนะ
อ๋ออันนี้เป็นพรรคที่มีมาตั้งนานแล้วใช่ไหมคะไม่ได้เกิดจากการตั้งขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ฮะ
อุ้ยพรรคชาติไทยมันนาน
พี่หาญ อา
นาน
มาก
ค่ะ
ก็50กว่าปีแล้วฮะคือแ
อื
อืม
ม
ต่ก่อนชื่อชาติไทย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นก็เลย
อืม
ต้องมาเป็นชาติไทยพัฒนา
ค่ะ
ก็คือโครงสร้างเดียวกัน
นะครับ อืม
อา
คณะกรรมการบริหารพรรคชุดเดียวกันทุกคนอยู่ในพรรคก็เป็นคนเดิมทั้งสิ้น
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
พรรคชาติไทยอ่ะแล้วไม่ปกติมันอยู่พรรคภูธรไม่ใช่เหรอพี่หาน
ใช่ใช่คืออย่างนี้ฮะคือพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยเป็นพรรคของท่านบรรหารศิลปอาชา
เออ ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่21ของประเทศไทยเรานะครับซึ่ง
ครับ
อืม
วันนี้ท่านไม่ได้ท่านจากเราไปแล้วนะครับแต่ก็ยังอยู่ในหัวใจของพี่น้อง
ค่ะ
ชาวไทยอยู่นะครับวันนี้ก็มาเป็นคุณกัญจนาศิลปอาชาซึ่งเป็นลูกสาวท่าน
อืม อ๋อเป็นลูกสาว
ขับมาเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็
เออคุณ
ค่ะ
ไม่จริงๆคุณกัญจนาเนี่ยนะเป็นคนที่เป็นมือขวาคุณบรรหาร
อืม
ขณะที่คุณบรรหารเป็นนักการเมือง
ค่ะ
กาญจนาเป็น ผมอันนี้ผมจำแม่นเลยเพราะว่าคุณกาญจนาเป็นนักนิสิตจุฬา
อืม ค่ะ
เรียนอยู่จุฬาแล้วเป็นคนที่คิดให้คุณบรรหารหลายๆอย่าง
อืม อืม
คือไอ้ตรงนี้เนี่ยคือผมเนี่ยผมสนิทกับตระกูลเนี่ยคุณท็อปเนี่ยผมสนิทกัน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เคยเล่าให้ฟังในลักษณะนี้ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคแสดงว่าคุณกัญจนานี่เขาสัมผัส
อืม ค่ะ
โอ้ในเรื่องการเมืองมาตลอดชีวิต
ค่ะทีนี้ถามพี่หานิดนึงค่ะพอเปลี่ยนจากการเป็นนักแสดงมาเข้าสู่วงการการเมืองมันแตกต่างไหมคะชีวิต
อืมอืม ครับ โอ้ยแตกต่างมาก
เปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ ค่ะ
อืม
มากๆเลยนะครับคือเราเป็นดาราก็รู้ๆอยู่เราเดินไปไหนมีแต่คนวิ่งมาหาเรานะ
ครับ
อา
อืม
ถูกไหมวิ่งมาหาเรามาขอเนี่ยพอเป็นนักการเมืองเนี่ย
ค่ะ ปุ๊บเราต้องเปลี่ยน
มีแต่คนหนีอ่ะ <laughs> เยอะเลย
ไม่หนีไม่หนี
<laughs> อา
ไม่ได้หนีคือเราต้องวิ่งไปหาเขานะครับ
ค่ะ
เออ
อืม
ก็คือเข้าไปไหว้เขาแนะนำตัวเองพูดถึง
ค่ะ
ครับ
นโยบายว่าเราจะดูแลเขายังไงจะทำอะไรเขาเขาจะเลือกคุณมาเพื่ออะไร
อืม ค่ะ
อืมอืม
ทำอะไรยังไงเลือกไปแล้วหายหน้าหายตาเหมือนคนเก่าๆไหม
อืม ค่ะ
จะมาทำงานให้เขายังไงอย่างเงี้ยนะครับ
อืมเออข้ามไปนิดหนึ่งตะกี้ลืมถาม
อืม
ค่ะ
เมื่อคุณย้ายมาอยู่พรรคชาติไทยแล้วเนี่ย
ครับ
ตำแหน่งคุณทำอะไรอยู่ในพรรคชาติไทยตอนนั้น
อ๋อผมมาเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร
อืม
นะครับก็เป็นครั้งแรกของพรรคชาติไทยพัฒนาที่ส่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครบ30เขต
อ๋อ โอ้โหตำแหน่ง
ค่ะ
นะครับครบเลยครบเลย
น่ากลัวมากเลยตำแหน่งใหญ่มากเลย
อ๋อ
รับผิดชอบมากเลยนะ
รับผิดชอบหมดเลยครับ
อ่าฮะ
ค่ะก็คือมีหน้าที่ในการดูแลอย่างไรบ้างคะพี่
ก็คัดสรรผู้สมัครนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นผู้สมัครสสไปแล้วทั้ง30คนใน50เขต
ค่ะ
อืม
กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
30เขตเลือกตั้งเนี่ย แล้วก็ต้องลงไปช่วยเขาหาเสียงทุก
อืม
ครับ
เขตเลย
ต้องไปทุกเขตเลยใช่ไหมคะ
ทุกเขตเลยเพราะว่าเราดูแลในกรุงเทพมหานครคือหลายคนอาจจะคิดว่ากรุงเทพมหานครแค่จังหวัดเดียวแต่จังหวัดเดียวมีสส30คนนะครับ
ค่ะ
30คนมันเยอะ
อืม
30 คนนะครับเยอะ
ที่สุด
ค่ะ
ที่สุดนะฮะในทุกจังหวัดในประเทศไทยเลย
ค่ะ
ครับผม
นะครับผมเองลงบัญชีรายชื่อหรือปาร์ตี้ลิสต์ของพรรคเนี่ยเพราะ
อืม
ค่ะ
นั้นก็มี ต้องเอาตัวเราเนี่ยไปช่วยเขาเนี่ยหน้าไม่ไหม้แดงๆนี่ก็
ใช่
อ๋อ
เนี่ยใช่
คือเดิน
ค่ะ
หาเสียงช่วย
แล้วพรุ่งนี้ก็ขาวเหมือนเดิม
น้องๆทุกคนพรุ่งนี้ก็ขาวมันเดิมเล่นมันก็ลอกกันดิมันก็แดงใหม่มันเดิม
อืม <laughs> ทีนี้เจมส์ถามนิดนึงค่ะเวลาเราลงแต่ละพื้นที่เขาเรียกว่านโยบายเรามันต้องเหมือนกันทุกเขตไหมคะพี่หาน
<laughs>
คืออย่างนี้ฮะนโยบายพรรคก็คือนโยบายของพรรคโดยรวมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พรรคชาติไทยพัฒนามีนโยบายของคนกรุงเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ก็จะเพิ่มนโยบายของกรุงเทพมหานครเพิ่มเติมไปอีกเพราะอย่างที่ผมบอกว่านี่เป็นครั้งแรก
อืม ค่ะ
ที่พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยส่งในกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยอยู่ตรงนี้มา17
อืม
ปีเราสัมผัสหลายอย่างมาเยอะ
เข้าใจ
อืม
นะครับ
ปัญหาใช่ไหมคะ
เรารู้ว่าชุมชนเนี่ยต้องการอะไรหมู่บ้านต้องการอะไรเข้าถึงเขาแล้วเขาต้องการอะไร
อืม ค่ะ
อืม
พวกนี้เราก็จะมาเพิ่มเติมเป็นนโยบายในอนาคตต่อไป
อืม
เอ้วันนั้น
นะครับ
วันนั้นที่ออกทีวีที่คุณท็อปเขาดีเบตนะ
ครับ
เออเขาพูดดีนะเขาบอกว่าเออเอายังไงก็อยู่ใน
ฮะ
พรรคชาติไทยเนี่ยถนัดต่างจังหวัด
อืม
แล้วจะมาดูแลกรุงเทพจะดูแลยังไง
ค่ะ
อืม
คุณท็อปก็บอกว่าเราใช้ concept ของสุพรรณบุรีเลย
อืม
สุพรรณบุรีโมเดลสุพรรณบุรีคือจังหวัดที่เป็น ตัวอย่างของการเมืองไทยที่ทุกคนยกตัวอย่างว่าเป็นจังหวัดที่เจริญเขาก็
อืม
อืม
จะเอา ย่อเขตนี้
ค่ะ
สุพรรณ
อืม
จุดเด่นยังไงเขตนี้มีปัญหาอะไรเขาจะทำเงี้ยเออผมว่ามันเข้าท่าดีเหมือนกัน
ใช่ใช่
อืม
เออ
ต้อง
และอย่างนี้อ่ะตอนที่คุณย้ายผมย้ายกลับไปที่พรรค
อืม
ไทยรักไทยอีกทีหนึง
ครับ
เขา ไม่ได้ตำหนิคุณเหรอว่า
อ๋อคืออย่างนี้ฮะผมแบบที่ผมบอกผมไม่เคยย้ายพรรคเนี่ยผมอยู่ตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนถึงเพื่อไทย17 ปีเนี่ยเรามีทั้งตำแหน่งทางการเมืองได้เลือกตั้งได้เป็นผู้แทนมีทั้งตำแหน่งข้าราชการการเมืองก็คือแต่งตั้งโดยครม.นะครับก็ทำผลประโยชน์ให้กับพรรคมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เราไม่เคยที่จะไปทะเลาะหรืออะไรกับใครแต่ว่าพอมาถึงวันหนึ่งเนี่ยที่ผมได้ลาผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแต่ที่ผมบอกว่า
ค่ะ
ครับ
ท่านโอเคนะแล้วท่านก็
ค่ะ
happy ว่า หาญจะก้าวต่อไปในอนาคตซึ่งจะเติบโตไปในทางการเมืองต่อไปนะ
อืม ค่ะ
อืม
ครับซึ่งแต่เราก็ยังเป็นพี่น้องกำลังเป็นแม้แต่คนละพรรคแต่เราก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่
อืม
นะครับครับ
เออก็ดีนะก็อย่างน้อยสุดอะก็คุณเป็นทางเลือกของคุณ
ค่ะ
ครับ
นะว่าหนึ่งนะที่เห็นด้วยนะถ้าคือผมต้องเปิดทีวีทุกวันเนี้นะเกือบทุกช่องเดี๋ยวก็จับมาดีเบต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 แต่ละพรรคแต่ละพรรคแต่ละพรรคกันนะ
ครับ อืมอืม
ผมก็เห็นว่า พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยพูดน้อยนะผมดูว่าเขา
อืม
อืม
พูดน้อยเขากลัวอะไรทำไมพูดน้อยอะทำไมไม่พูดเยอะๆหน่อยวะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรากลับไปติวเข้มครับบางเขต
<laughs> เออ
เดี๋ยวเรากลับไปติวเข้มก็พยายามเต็มที่นะครับแล้วอย่างที่บอกว่าเราเพิ่งมาลงครั้งแรกในกรุงเทพมหานครเพราะนั้นน้องๆทั้ง3หรือพี่ๆทั้ง30คนสสที่เราส่งมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็ใหม่
อา
อืม
บางคนก็มีประสบการณ์แล้วนะครับเคย
ค่ะ
เออ
เป็นสมาชิกสภาเขตมาก่อนเคยลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนมาก่อน
เออเออเออ
อืม
แล้วก็มาจากหลายพรรคด้วย
ค่ะ
เออ
นะครับพวกนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าใจระบบปัญหาดีแต่
เออ
อืม
น้องใหม่ๆหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับซึ่งเราก็พยายามให้เขา
ค่ะ อา ค่ะ
เข้าถึงเข้าใจนโยบาย
อืม
ว่าเราควรจะทำยังไงใช่ไหมคะ
นะครับว่ากรุงเทพมหานครต้องทำยังไงใช่
อ
อืม
ใช่นะครับ
นโยบายหลักๆของพรรคคุณคืออะไร
า ค่ะเออเอาของพรรคก่อนแล้วกัน
คืออย่างนี้ฮะกรุงเทพมหานครเนี่ยแบบที่พี่ต้อยพูดเมื่อกี้นะว่ายกของสุพรรณบุรีโมเดลมาก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยจังหวัดสุพรรณเนี่ยไม่มีเมื่อเขาเรียกจังหวัดผ่านอะ
ค่ะ
อืม
อืม
คนขับรถแล้ว
อืม
คนไม่แวะว่างั้นเถอะใช่ไหมคะ
หายไปเลยหายไปเลย
อืม
ไม่เคย
ค่ะ
อืม
มีใครหยุดไม่เคยมีใครเพราะมันไม่มีอะไรเลย
อา
เออ
นะวันนี้ที่เราเห็นเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าท่านบรรหารแล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนาเป็นคน
ค่ะ
อืม
ทำมาคุณกาญจนา
อืม
อืม
ศิลปอาชาคุณวราวุฒิศิลปอาชาเนี่ยเป็นคนทำมานะ
ค่ะ
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นในกรุงเทพมหานครเนี่ยแม้แต่ใจกลางเมืองนะฮะเอาเขตตรงกลางเลยเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
มีหลายชุมชนที่น้ำยังเข้าไม่ถึงก็มีนะ
เออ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 ใช่ใช่
อืมไฟ
ไฟก็ไม่ถึง
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
ค่ะถนนมีไหมคะ
ทะเบียนบ้านยังไม่มีเลย
โอ
โรงเรียนอ่ะโรงเรี
ทะเบียน
้
ยนผมเจอนะโรงเรียนนะ
บ้านยังไม่มี ใช่
ค่ะ
โรงเรียนโทรมมากเลยอ่ะ
เนี่ยครับทะเบียนบ้านยังไม่มีอย่างเงี้ยแล้วก็สะพานขสรก็คือคอนกรีตเสริมเหล็กไอ้ข้างๆพวกนี้เขาต้องใช้สัญจรตรงนี้นะครับที่เราเห็นว่าบางทีมีมอเตอร์ไซค์เข้าออกไปอะไรเงี้ยหรือมันซุดมันพังมาเลยเด็กๆก็
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้ว
ลำบาก
แล้วพรรคพิหารนี่ทำได้ไหมอย่างเงี้ย
ทำได้ผมทำมาแล้ว
อืม
ค่ะ
17 ปีที่ผมอยู่ไปดูในพื้นที่ผม
อืม
อืม
นะเขตพื้นที่วังทองหลางเนี่ย
ค่ะ
คสรนี่ผมทำเป็นเขื่อนอย่างดีเลยนะครับ
ครับ
อืม
ถนนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยตอนผมเข้าไปเนี่ยน้ำท่วมหมู่บ้านนะอย่างเช่นลาดพร้าว87เข้าไปหมู่บ้านทิวสนหลายโครงการเนี่ยน้ำท่วมถึงเข่านะฮะ
ค่ะ
ครับ
เออ
ผมทำพอผมเป็นผู้แทนผมทำปั้งเนี่ยจนวันนี้ไม่ท่วมอีกเลย
ค่ะ
ผมกลับเข้าไปขอคะแนนเขาก็โอ้เลือกแน่นอนคุณ
อืม อ๋อ
อืม
มาเนี่ยเอาเลย
คือได้หรือไม่ได้ไม่สนใจใช่ไหมยังไงก็ต้องทำ
ฮะ ครับครับ ยังไงก็ต้อง
ค่ะ
อ่า
เราเป็นนักการเมืองนะครับไม่ใช่ว่าเราได้แล้วถึงจะทำ
อ่า โอเค
อืม
นะครับบางคนได้
ต้องทำให้เห็นก่อนนะคะค่ะ
บางคนได้ ก็หายไปเลยไม่ทำอะไรเลย
อืม ค่ะ
อืม
ผมเนี่ยแม้จะได้ไม่ได้ผมก็ยังลงพื้นที่ไปหาพี่น้องประชาชนอยู่เหมือนเดิม
อืมใช่เพราะปกติ
ไปถามถึงปัญหาใช่ไหมคะ
ไปหาอยู่เหมือนเดิมและอะไรที่เราประสานของงบ
อา
อืมอืม
ประมาณผ่านตรงนู้นตรงนี้บางทีนะครับเราไม่มีตำแหน่ง จริงๆจากการเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ
แต่เรามีเส้นสายที่เราสามารถประสานของงบมาลงตรงนี้จะผ่านการเคหะแห่งชาติก็ดีจะผ่านตรงไหนก็ดีมาวางไว้เพื่อจะได้มาดูแลพี่น้องประชาชนตรงนี้
ค่ะ
และเข้าให้ถึงเขานะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาอยากได้นี่ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ถ้า
มืดๆนะคะไฟฟ้าแบบเนี้ยอา
ใช่ ฮะ CCTV เนี่ยสำคัญมาก
ค่ะ
อืม
พื้นที่ผมเนี่ยติดแทบจะหมดแล้ว
ค่ะ
อืม
นะฮะคราวที่แล้วผมลงเลือกตั้งอยู่ที่เขตบางกะปิเนี่ยแฟลตคลองจันทร์ทั้งหมด30แฟลตเนี่ย
อืม
CCTV เนี่ยผมติดหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
อืม
มุมไหนมุมมืดผมติดไฟส่องสว่างหมดใช่ใช่
บางทีเกิดเหตุการณ์ร้ายแบบนี้ก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้ใช่ไหมคะพี่หาญอ๋อ
ใช่ใช่ไฟส่องสว่างผมติดทุกมุมเลยนะวัน
เออ
ค่ะ
นี้ไม่มีการมั่วสุมไม่มีการเข้ามาแล้ว CCTV ของผมเนี่ยลิงก์กับตำรวจเลยนะครับ
อืม
อา
เออเออเนี่ยอันนี้
เพราะฉะนั้นชัดเจน
ค่ะ
อืม
ไม่มีใครกล้ามั่วสุมมาเสพยาเสพติดมา
อืม
เออ
ครับอันนี้
ไม่มี
ค่ะ
หมด
อย่างนี้ถือว่าสุดยอด
ครับ
ค่ะ
อะไรนะไอ้ก้าวข้ามอะไรนะ
ก้าวข้ามความขัดแย้งอันนี้เป็นสโลแกนของ
อา ค่ะ
เอ๊ะ
พรรคชาติไทยพัฒนาเลย
เอ้าแล้วทำไมพรรคอะไรพรรคประชารัฐก็จะมีนะก้าวเออมันอันเดียวกันหรือเปล่า
คืออย่างนี้ฮะ
เออ
ท่านบรรหารศิลปอาชาเป็นคนเขียนเองกับมือ
ค่ะ
ใช่ใช่
ก้าวข้ามความขัดแย้งเพื่อพัฒนา
อืม
ร่วมแรง
ประเทศไทย
ค่ะ
ร่วม
ร่วมแรง
แรงพัฒนาประเทศไทย
เอาละค่ะ
คือท่านเป็นคนเขียนเอง
ค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวให้พี่หานมาต่อนะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคุณผู้ชมช่วงหน้าจะมีเคล็ดลับดีๆแต่ว่าต้องบอกว่าวันนี้พี่หานมาเองเดี๋ยวจะมีอีก2ท่านคุณผู้ชมติดตาม
ครับ
อ๋อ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 มีอีกเหรอ
ในวันต่อไป อ่า
มีครับมีครับ
เนี่ยมีสองคนไอ้นี่สองคนนี้คือคนที่พี่เฟ้นเพื่อ
ค่ะ
เพื่อที่ต้องให้มันลงพื้นที่พี่ไม่ได้ลงเขตแต่ว่าพี่จะพยายามสานต่อคนที่อยู่ในเขตของพี่ใช่ไหม
ใช่ อ่า
ใช่ครับแล้วสอง
ค่ะ
อ่าโอเค
คนนี้ตั้งใจมากเป็นน้อง
ค่ะ
อ่าโอเค
ใหม่ที่น่ารักมากครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคดีดี
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันนะคะว่า
กรุงเทพนะกรุงเทพนะ
กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพไม่ใช่สุพรรณบุรีนะไม่ใช่
เออไม่ลงสุพรรณ
ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวสำหรับช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมามีเคล็ดลับดีๆมาฝากสักครู่เดียวค่ะ